ว่าเครือข่ายผู้บริโภคคือการ ใช้ชีวิตปกติของพวกเรานี่แหละ ใช้ชีวิตปกติของพวกเรานี่แหละที่เมื่อก่อนเราเคยไปซื้อแมคโครซื้อโรตัสซื้อบิ๊กซีหรือซื้อซุปเปอร์เราใช้สินค้าพวกนั้นแหละไอ้ที่เราต้องตื่นเช้ามาแล้วแปรงฟันล้างจานถูพื้น ล้างห้องน้ำเราแค่เปลี่ยนวิถีชีวิตที่เมื่อก่อนเราซื้อแล้วให้คนอื่น รวยวันนี้เราย้ายธุรกิจของเราออกมาเพื่อที่จะให้ ซื้อเองแล้วก็รวยเอง เพื่อที่เราจะมาเป็นเจ้าของระบบของเราเองทุกท่านคะ นี่คือความสวยงามของคังเซ็น ซึ่งสามารถตอบโจทย์ความต้องการของคนหมู่มากได้แน่นอนแต่สำคัญไปกว่านั้นค่ะพี่วันนี้พวกพี่โชคดี ที่พวกพี่ได้เข้ามารู้จักคังเซ็นในทีมงานของพวกเรานั่นก็คือ True Future Group True Future Group ของเรานะคะคือการรวมตัวของบุคลากรที่ประสบความสำเร็จแล้ว แล้วช่วยกันระดมสมอง ช่วยกันหาวิถีทางเพื่อที่จะให้ คนรุ่นหลังที่เข้ามาทำธุรกิจประสบความสำเร็จเหมือนเราโดยดูเราเป็นต้นแบบโดยใช้ระบบที่ทรงประสิทธิภาพนั่นก็คือระบบ True Future System ระบบ True Future System นะคะถูกออกแบบมาเพื่อให้เหมาะกับพวกเราเพื่อให้พวกเราเนี่ยสามารถพาตัวเองเข้าสู่ระบบ แล้วให้ระบบพาเราไป function to function function to function ทุกท่านคะระบบนี้คือระบบที่พัฒนามาจากการทำงานจริงของคนปัจจุบันนี้ซึ่งสามารถเอาไปใช้ได้จริงแล้วเติบโตจริงค่ะ นะคะและนี่คือการเจริญเติบโตของทีมงานของเรา นะคะในปี สี่สิบเจ็ด ค่ะนะคะถึงปี ห้าสิบสาม เราเริ่มทำเพียงเราเติบโตเพียงแค่แปดล้านแต่พอปี ห้าสิบสาม เห็นไหมคะเราเติบโตเราเติบโตขึ้นไปถึงสองร้อยห้าสิบห้าล้านค่ะนี่คือยอดขายของปีค่ะ และแน่นอนค่ะวันนี้ทุกท่านโชคดีที่ทุกท่านได้เข้ามายืนอยู่ในทีมของเราและกลุ่มของเรา เดือนปีหน้านะคะปีห้าสี่เราตั้งปีนี้ค่ะนะคะปีนี้เราตั้งเป้าหมายว่าเราจะเติบโตขึ้นและเราจะมียอดขายต่อปีห้าร้อยล้านบาทค่ะ ด้วยระบบดีๆของเรานั่นก็คือระบบ True Future System ซึ่งสามารถทำได้และที่สำคัญเรามีระบบนี้เรามีทางลัดให้กับท่านเราสามารถย่นระยะเวลาเพื่อที่ต้องการให้ท่านเนี่ยเปลี่ยนแปลงชีวิตในระยะเวลาเพียงห้าเดือนด้วยระบบของเรา เพียงแค่ท่านเข้ามาศึกษา นะคะเข้ามาดูและพาตัวเองเข้ามาเรียนรู้เดินตามเราไป function to function นะคะแล้วท่านจะได้พบกับความสำเร็จทุกท่านคะ วันนี้สิ่งที่ต้อมเล่ามาทั้งหมดต้อมอยากจะบอกว่านี่คือเส้นทางของคนที่ประสบความสำเร็จและต้อมก็เดินมาด้วยเส้นทางนี้และต้อมโชคดีมากที่ต้อมได้มายืนอยู่ตรงนี้วันนี้ความสำเร็จที่ต้อมได้จากธุรกิจคังเซ็นมันมหาศาลมากทุกท่านเชื่อไหมคะว่าวันนี้ผู้หญิงคนนี้ค่ะ อายุเพียงสามสิบห้า ปัจจุบันนี้ต้องมีรายได้นะคะจากคังเซ็นในตลอดระยะเวลาที่ต้องทำธุรกิจมา แปดปี ต้องมีรายได้จากคังเซ็นมามากกว่าห้าสิบล้านบาทแล้วค่ะ วันนี้ต้องอยู่ในบ้านที่มีมูลค่ากว่ายี่สิบห้าล้านค่ะ และนี่คือภาพความสำเร็จของต้อมนะคะวันนี้นะคะรถสปอร์ต ข้างล่างเมื่อสักครู่นี้มีใครเข้ามาแล้วเห็นไหม นั่นคือรถของต้อมพี่คะต้อมอายุสามสิบห้าต้อมขับรถสปอร์ตสีขาวค่ะ เชิญเลยค่ะพี่มันเป็นฝันที่เป็นจริง นะคะมันเป็นฝันที่เป็นจริงและถ้าพวกเรามีความฝัน นะคะต้องเชื่อว่าเราจะสามารถทำได้เพราะตัวต้อมเองเนี่ยวันนี้แม่ต้อมลูกต้อมทุกคนได้มาอยู่ในบ้านหลังนี้ทุกคนได้รับการดูแลอย่างดีมีชีวิตที่ดีอยากได้อะไรได้อยากทำอะไรทำ วันนี้ลูกต้องเรียนนานาชาติค่ะจากตัวต้อมเองซึ่งโอกาสจะเรียนยังแทบไม่มี คังเซ็นคือฝันคือความสมบูรณ์แบบที่ต้อมได้มา ต้อมอยากให้ทุกคนได้วันนี้ความสุขของต้อมเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ว่าตัวต้อมจะได้แค่ไหนเพราะว่าต้อมได้มาเกินฝันแล้วค่ะ แต่สิ่งที่วันนี้ต้อมอยากจะทำนั่นก็คือต้อมอยากจะส่งต่อความสำเร็จ อยากจะส่งต่อธุรกิจที่มันสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตนี้ให้กับทุกคน และต้อมอยากเหลือเกินที่ วันนี้ถ้าใครก็แล้วแต่ที่เห็นว่าสิ่งที่ต้องยืนอยู่มันเป็นจริงแล้วเดินตามมาสิ่งสำคัญที่สุดวันนี้ถ้าคุณสำเร็จต้องจะยิ่งมีความสุขมาก และต้องเชื่อ ทุกท่านคะ วิธีคิดสำคัญมากนะคะท่านท่านกล้าตัดสินใจกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงเขามีคำพูดหนึ่งขอพูดนิดนึงนะคะเขาบอกว่าปัจจุบันคือผลของความคิดและพฤติกรรมของเราในอดีตนะ เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้คุณคิดเหมือนเดิมทำเหมือนเดิมแน่นอนค่ะชีวิตคุณเหมือนเดิมแต่ถ้าคุณกล้าที่จะเปลี่ยนกล้าที่จะคิดกล้าที่จะลงมือทำชีวิตคุณจะเปลี่ยนแล้ววันหนึ่งคุณจะพบกับความสำเร็จและมายืนอยู่ตรงนี้เหมือนกับพวกเราค่ะขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จค่ะ